สวัสดีค่ะ ของชำร่วยที่ทุกคนได้รับวันนี้นะคะ ก็อาจจะดูไม่เหมือนใครหน่อยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นยางยืดออกกำลังกาย เพราะอีฟกับพัชเชื่อว่าความรักที่ดีต้องมีความยืดหยุ่น แข็งแรง แล้วก็ไม่หยุดพัฒนาค่ะ เหมือนกับการดูแลสุขภาพค่ะ อีฟกับพัชหวังว่ายางยืดเส้นนี้จะช่วยให้ทุกคนได้ขยับได้ยิ้ม แล้วทุกครั้งที่ใช้อย่าลืมนึกถึงวันดีๆของเราสองคนนะคะ ท่าที่ 1 ค่ะ ก็คือท่า squat with band นะคะ เราจะม้วน band เป็น loop แบบนี้นะคะ แล้วก็วาง band เหนือหัวเข่าเล็กน้อยนะคะ จากนั้นให้ยืนกว้างนะคะ ประมาณไหล่นะคะ ปลายเท้าชี้ตรงไปข้างหน้า แล้วค่อยๆ squat ลง เหมือนจะนั่งเก้าอี้นะคะ สำหรับผู้สูงอายุนะคะ สามารถหาอะไรมาจับไว้ด้านหน้า หรือว่าด้านข้างป้องกันการล้มได้ค่ะ โดยท่านี้นะคะจะช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อต้นขา แล้วก็สะโพกได้ดีค่ะ สามารถทำไปเรื่อยๆ 10 ครั้งถึง 12 ครั้งนะคะ 3 เซตได้เลยค่ะ ท่าต่อไปนะคะจะเรียกว่า lateral band walk ค่ะ ท่านี้นะคะจะช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อกลุ่มสะโพกด้านข้างนะคะ ช่วยลดบาดเจ็บเวลายืนหรือว่าเดินได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลย ให้วาง band นะคะในลักษณะที่เป็น loop เหมือนเดิมนะคะ เหนือหัวเข่า นะคะ หลังจากนั้นค่อยๆก้าวมาด้านข้างนะคะ หุบขาเข้า ก้าวมาด้านข้าง หุบขาเข้า ก้าวมาด้านข้าง หุบขาเข้านะคะ สามารถทำได้ 10 ถึง 12 ครั้งนะคะ ไปกลับได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นท่าที่ 3 ค่ะ จะชื่อว่า standing row นะคะ ท่านี้จะช่วยกระตุ้นกลุ่มหลังนะคะ แล้วก็ต้นแขนด้านหลังค่ะสำหรับใครที่ทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศนะคะ ที่มีอาการออฟฟิศซินโดรมท่านี้เหมาะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย สำหรับท่านี้นะคะ ให้ทุกคนหาเสานะคะ หลังจากนั้นนะคะ ผูก band ไว้กับเสาอย่างนี้ จับปลายเชือกทั้งสองข้างนะคะ ให้แขนเหยียดตรง ท่านี้เวลายืนเขม่าท้องไว้นะคะ ระวังหลังแอ่น หลังจากนั้นค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ให้ศอกดันถึงลำตัวนะคะ แล้วก็เกร็ง ให้รู้สึกถึงสะบักต้นแขนด้านหลังไว้ แล้วก็ค่อยๆผ่อน ทำไป 10-12 ครั้งเหมือนเดิม 3 เซตได้เลยค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะก็คือ glute bridge with band ค่ะ เจ้าตัว band นะคะ ให้วางไว้เหนือหัวเข่านะคะ ท่านี้นะคะสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยสำคัญมากเลย เพราะว่าป้องกันการล้มได้ด้วย แล้วสำหรับใครที่แบบสมมตินั่งทำงานออฟฟิศอะไรเงี้ย ท่าเนี้ยก็จะช่วยลดอาการปวดหลังได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยสำหรับท่านี้นะคะก็คือให้ทุกคนแขม่วหน้าท้องนะคะ ตรึงหลังให้ตรงก่อนนะคะ ออกแรงนะคะกางขาไว้นะคะ ต้านกับ ยางยืดไว้นะคะ แล้วก็ค่อยๆยกก้นขึ้นนะคะ สำหรับท่านที่ไหวสามารถยกให้เป็นแนวเส้นตรงขนานกับลำตัวได้นะคะ แต่ถ้าท่านไหนไม่ไหวรู้สึกว่ายกขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ย แล้วมันไปปวดที่หลังนะคะ ให้ยกให้ได้เท่าที่รู้สึกว่าก้นเราได้ทำงานนะคะ แล้วก็ค่อยๆวางลง ท่านี้สามารถทำได้ 10 ถึง 12 ครั้งนะคะ 3 เซตได้เลยสำหรับยางยืดออกกำลังกายนะคะ อีฟกับพัดหวังว่าทุกคนจะได้มีสุขภาพที่ดีขึ้น แต่ว่าถ้าใครมีปัญหาอาการปวดตึงออฟฟิศซินโดรมก็สามารถปรึกษาเราได้ที่ Power Up คลินิกกายภาพบำบัด contact อยู่นี่เลยนะคะ